โอ้โหเกือบ
เฮ้ยมันล้าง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 แก่แล้วล้างแก่แล้ว
ก่อก้อนแกะ
ไม่ได้มันกดใหม่
ไหนอยู่ไหนเอามันกดแล้ว เอาล้างใหม่
พี่โบยาผมจะหมดพี่
ไม่เป็นไร ผมจะโฟมัน
หมามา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 
ล้างใหม่สิแม่
กิน กินกิน
อ่ะดิด
นี่ล้าง
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
แป๊บนึงดีแล้ว
ล้างมาแล้วล้างมาแล้วดิมาหน่อย
เอ้ามันกดอินเดอร์
นี่ล้างอีกทีนึงดิ
ไปแล้วนะครับน้องชาย
เย่แน่เว้ย ก็มายิงผมใหม่หน่อย
โอ้โห
ด้านหลังด้านหลัง
ดิดแล้วนะดิดแล้วนะไอ้สารตายไปนะ
แกะอยู่สะพานแกะอยู่ตรงสะพานแกะอยู่ตรงสะพาน
ขอเอ็มกูด้วย
2 วิ2 วิใจเย็น
แกะอยู่ตรงสะพาน
ได้ครับได้ครับใจเย็นนะครับใจนะครับคุณหมอ
แล้วสีไหนแล้วสีไหนเนี่ย
ไปละสีแดงสีแดงเราสีแดง
อุ้ยแกะ เฮ้ยแกะไปเล่นเหลือหนึ่งไม่ตายแกะเล่นเหลือหนึ่งไม่ตาย
ผมเห็นมันเลือด 200เห็นมันเหลือ600
จะกดตรงกลาง ตรงกลาง
โดนกูแซ่แล้วดี200อ่ะเท่าไหร่มึงเหลืออะไรของไมจอกูเหลือหนึ่งวะ
33 33
โดนกูยังไม่โดน
เอาอีกเอาอีกกระพริบตา
เม็ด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 
300มันเหลือ300
กระพริบตาปิ๊งปิ๊ง
มาขวาบนหน่อยมาขวาบนหน่อยด่วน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 
กดตรงซ้ายบนอยู่เด้อ
มาแล้วครับ
มันเดส
มีโฟนะมีโฟนะเอาแก่ได้บ่
เอาดิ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 เข้าลงเข้าลงเข้าลงพี่โป้ระวังเขา
เข้าลงเข้าลง เอาเม็ดเอาเม็ดกินกินกิน
เอา
อ๋อ
กิน โอ้ยมันกินแล้ว
อ่ะ
นี่ยาอยู่นี่หมา
เอา เก็บยาไม่ได้เนาะ
มันไม่ใช่ยาเรา
แกตายแกตาย เตรียมคีนนะ
เรา
เอา
เตรียมผม
ไม่มี
เอาเขาเอาเขาเอาเขา
อ่ะ
กินกินโฟกินโฟ
อยู่ไหนอะ
เป็นโฟเป็นโฟ
คิดแล้ว
อืม
เราเมื่อไหร่ฉันจะได้นั้นน่ะ
นี่ไง
ตาย
ดูสิยิงอยู่เนี่ยเห็นไหม
นะตายนะ
<laughs> ไม่เห็น
เอาบ้านลุงแก่ไหมเอาไอ้เหี้ยคาถาไม่ได้อยู่ในนี้ด้วย
แย่แน่แย่แน่
พี่มันตายยังพี่มันตายแล้วใช่ปะ
ตายแล้ว
เฮ้ยปาทีมลุย
พี่โป้พี่โป้ปล่อยเลือดเลย
จะปลดออกมาก่อนนะออกมา
เฮ้ยหมามาเย็ดแม่มามึงมามึงมามึงมาอีกเนี่ยมา
พี่บอกว่าแก่ได้พี่โป้แตก
วิ่งไวจังอ่ะ
เฮ้ย
ล็อกแล้วล็อกแล้ว
วิ่งไวจ้า
ล็อกแล้ว
เตรียมครีมเตรียมครีมเตรียมครีม
อ่ะ
อยู่
กัปตันเตรียมนะ
ปิ้วปิ้วปิ้ว
ตายมาตาย
เอามันตายเอามันตาย
พี่แบงค์ไม่ต้องทักนะว่าทำไม เหวี่ยงเป่าแค่ 65
<laughs> ทำไม่อยากจะถามแล้วเออ
ไม่ได้เอาเกียร์มาเนาะอันเนี้ย
<laughs>
มาเหี่ยวด้วยเหี่ยวด้วยเหี่ยวด้วย
เอาละ
ใครเนี่ย
แล้วมีตัวลงโน้นมีตัวลงโน้น
ตายแกตายแกตาย
อย่าเย็นอย่าเย็นเอามันดี
เฮ้ยข้างล่างมีข้างล่าง
เฮ้ยผมแพ้แกผมแพ้ท้องแกแล้วเฮ้ยมันอินซี
อ้าวแมวแมวเว้ยแย่แน่
เดี๋ยว
แล้วผมเชมดิแล้วจังหวะมันคีนป่าเล่นเลยจังหวะมันคีน
ฉันหลับ
เอาดิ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 
นี่พี่โป้เดี๋ยวผมไปล้างมันก่อน
กินเดี๋ยวโอด
เฮ้ยแกไอ้เหี้ยใครแกว่ามึงเดทกูหน่อยขอร้องล่ะ
เฮ้ยเว้ย
อืม
1,800
ไหนอ่ะ
อ๋อไม่ตกเจ๊ เฮ้ยผมเฟล ไปละ
รูดเลยรูดเลย
อ่ะ
ตัวอะไรได้มาพี่โป้โป้เดินให้หน่อย
ไม่มี
พี่ตุย
เดี๋ยวกูใส่เซตทอเลยดีกว่าไม่ไหวละเซตเอจีก็คือไม่
วิ่งอยู่ไหนมาละอีไม่หน่อยดี
ควิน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 
กินเดี๋ยวกินหน่อยกินเดี๋ยวกินหน่อยกินเดี๋ยวกินหน่อย
ไม่ได้แล้ว
เอาอีเหี้ยแม่
เอา
กูบอกว่าควินควินควิน
ตาย
แต่ผมเกิดไง
ชุบ
ฮะชุบพี่โป้ก่อนเนาะ
อีหมีเต็มหอย
นี่เอ้า
จะมีแกสองคนอ่ะ
อ่า
อีหมีเต็มหอยลากสกิล
ไม่ใช่เนาะไม่ใช่เนาะ
โป้พี่โป้บัฟหน่อยบัฟหน่อยขออีกหนึ่งด้วยขออีกหนึ่งด้วย
ได้แป๊บหนึ่ง
ปิ้วปิ้วปิ้ว
กูได้อยู่เลย
เอาไปตายมันขี้โกงเฮ้ยเกือบแย่
แปลก
โอ้
แปลกแปลกๆนะ
เดี๋ยวผมล้าง
นี่มา
เฮ้ยเหี้ยหมาล่อกูหมาล่อกูแล้ว
หมามาว่ะ
สลับกู
หายใจผม
อะไร
สลับเออ
ล้างหายใจผมล้าง
อีกหนึ่งนะพี่โป้
เฮ้ยมัน
เอาฮิวดิ
อ่ะพอแล้วเอาเลย
ล้างได้ล้างได้ฮิวฮิวกูขอร้อง
มีกวินเหรอเอ้ากวินมันกี่ตัวกวินมันเป็นล้านเลยอ่ะ
เดี๋ยวกูแตกเดี๋ยวกูแตก
เฮ้ยเดอะเคาน์เตอร์อ๋อ
ไง เรียกคุณบ้านโหดจัด
เอ้า
เอาไม่แกะไม่แกะไม่แกะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่มีโปร
แกะทองแกะทองมาแล้วแกะทองมาแล้วแกะทองมาแล้วเฮ้ยกับพี่แคทจะตายแล้วนิดนึง
ผมเจมส์จังหวะคีนนะเหมือนเดิม
ได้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 เอา
เอาแป๊บนึงป่าเดินบังมันอ่ะเราไม่ถึงนะ
ไปไล่ถ่ายเลยถ่ายเลย
อุ้ยกัปตันพาใครมาเพนกวินกัปตันเพนกวิน
เดี๋ยวกูจัดให้กูจัดให้ขึ้นอ่ะ
โดนแน่โดนแน่เอ้า
ไปเลือดเธอเท่านั้นน่ะ
หมูปิ้งหมูปิ้งต้องตัดแก่นอเด็ดเจ็ดอ่ะ
เอ้าแล้วมันมีของ
แกะมันมีทองแกะมันมีทองลงยังเอายังเอายัง 3 2
เอานะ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 
นี่หน่อยกิน
1 เอา
ทีน
กินเอาไม่ทันละ
แล้ว
มันมีทองมันมีทองเอาป๋าเอาคนละตัว
กูทีมอยู่ไงมึงเอาทีดิ
คนละตัวคนละตัว
เอาเหรอไม่ได้แก่หรอ
เออ แกะตัวนึงมันมีทอง
ไม่มีทอง
กูก็ว่ากูก็ดีมอยู่นะ
ตัวนี้มีทองตัวนี้มีทอง
เฮ้ยเอ้ามันหลบ
เฮ้ยมันอีเดียน
โอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บทำไมโอ้
เฮ้ยมันเฮ้ยแองแท้เหรอเฮียจริง
เออดีแล้วเจ็ดทีมจอยแล้วกดแองแฮมไปเลย
พี่โป้อยากได้อิม ระหว่างที่มึง
ใครอยากได้เอ็ม
อิม ระวังระวังระวังหมา
แมวเฮ้ย
เอาหมาจอกู
มาหมามา
เฮ้ยเฮ้ยเอ้า
บอกว่าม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 า
เฮ้ยมันโดนปิ้นโบบาเลยอ่ะเอ้าคือแบบไม่ทันตั้งใจ
ตั้งตัวเนาะ
ไม่ได้ตัวตก
ไม่ทันตั้งใจ
ไม่ตั้งใจไงครับ นี่
ไม่ทันตั้ง
นักหนึ่งนักสองนัก
เออเออ
หนึ่งไปไปแล้วเอ้า
ตัวม่วงตัวม่วง
ไม่มีไม่มีอยู่นี่หว่าเอ้า
อ่ะ
เอาอีหมา
เราต้องสลับก่อนนะไม่งั้นมันไล่ช้า
อันนั้นใครอ่ะ
ไม่เป็นไรไล่เท่าที่ได้เลยลูก
มันไล่ช้าจริงนะ
อ่ะจุ๊บกันก่อนจุ๊บกันก่อนจ้ะจุ๊บกันก่อน
เองไหนวะ
อ่ะไม่แล้วเดี๋ยวนะต้องกดยาเลยเหรอ
ไม่รู้เขาไม่ได้กดขวด
ฮะ
แต่ผมเกิดเองผมทำให้โอ้ยเอ้า
เอาแล้วกูยิงโดนใครอ่ะ เฮ้ย เย็ดแม่ หาแกงหาแกงสัตว์
ข้างข้าวเกิดยังข้างข้าวทีมเราอ่ะ ยังอยู่ไหม
เสร็จแล้วครับ
เดี๋ยวผมอำให้ไปเลยไปเลย
เอาเดี๋ยวขอบคุณนะแต่ที่หลังไม่ต้อง
เอ้า
ไอ้หมามาไล่ผมละไอ้โป้หมามาไล่
เอาพี่ทำยัง
เอามาแล้วมาแล้วมาแล้วเกิดแล้วเกิดแล้วอำแล้วอำแล้ว
ผมละ
เออ
พี่โป้มันมีหมาอยู่นะ
ป่าป่ามาหาป่า
เออ
ไอ้หมามาไล่ผมละอ๋อ คาสิโนละ
เดี๋ยวผมตับลิงให้
ผมจะตับยิงอยู่ปะเฮ้ยหมาเอามันอิมสามนะอิมสามนะมันกินไปแล้วมันกินไปแล้วโอ้ตาย
หายาทองเหรอ หายที่อะไรเก็บยาทองประสาทแดกเปล่า
ผมแพ้มันผมแพ้มันอย่าไปด่ามัน
เฮ้ยเขาด่าไปเต็มจานเลยด้วยอย่าขอโทษแล้วกัน
ด่าแรงโคตร
เอาดิ
เอา
ล้างดิ
แล้วอะไร ฮะ
ล้างดิ
แป๊บนึงผมกำลังวะนี่เอ้า
เอ้าไม่ติด
แรงโอ้ แล้วผมเสียโลโฟเลย
เย้ ไอ้แมวมา
เมื่อกี้ skill อะไร
พี่โป้อยู่ไหน
อ่ะ
อยู่ซ้ายอุ้ยกวินมาป่ากวินมา
เฮ้ย
กูดิ้นแมวแล้วเฮ้ยกูดิ้นแมวแล้ว
คีนมาคีน
โอ้ยโอ้ยผมไม่ตายเยอะเลยเยอะทำไปเลย
มันโฟมันโฟมันโฟ
โอ้ยลูกกะลีเหี้ย
จิ้วจิ้วจิ้ว
เดี๋ยวปิ้วปิ้วปิ้ว
คีนคีนคีน
ผมเอาแน่ผมเอาแน่ผมเอาเอง
ไอ้ชุบกูกูอยากเล่นเร็วๆมันจะชนะแล้ว
วิ่งมาทุกมา เก็บยาไม่ได
ขอร้องชุบกู้ขอร้องเร็วเกมมันจะจบแล้ว
โอ้ยกินโฟ
จิ้วจิ้วจิ้ว
เออยิงปืนโดนเธอ
โอ้ย
จิ้วจิ้ว
กำลังโง่กำลังปีโป้เลย
เฮ้ยพี่โป้ชุบกูรออะไรอ่ะพี่
มันดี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 มัน
ชุบใครอ่ะ
มาเขาเร็วเกมมันจะจบแล้ว
เออ เฮ้ยหมามาหมามา
ขึ้นแข่งกันละ
หมาซีโอ้ยหมาซีมาพันดอกละพันเลยอ่ะ
โอ้ไม่ไปไม่เอาไม่เอาปันดอกละพันไม่เอา
โอ้ยโอ้ย ใส่แน่ใส่แน่ป๋าพามาแล้ว
โอ้ย20 วิป่า20 วิอะไรไปสู้เหรอ20 วิเออ
มันไม่มีอมตะมันไม่มีอมตะ
ฟันผมไม่พักเลยโอ้ยโอ้ย
ไปไกลๆหมาไปไกล
เอ้า
อ๋อเอาผมแตกอย่างนี้ผมแตก
แย่แน่แย่แน่
หมามันเน้นป่าเว้ยมันทำได้แต่มันไม่เอาใครแล้วแมว
แย่แน่แย่แน่
จุ๊บไหมจุ๊บไหมผมอยาก
ไม่เอา
เฉียบหน่อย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 อย่าเล่นเอาเดี๋ยวก่อน
เออ
ไปเลยไปเลยไปเลยวะ
กูดิไล่หมาโง่โดนกู
เอาคืนพี่โป้วิ่งเอาคืนวิ่งเอาคืนพี่โป้
เฮ้ยเอานิ้ว
อะไรวะ เอาคีนเอาคีน
เอาคีนทุก
เอาฮิวอะไร
เอาคีน
อย่างเอาทุกอย่างเร็ว
เอาคีนอะไรมึงดูไกลไกลล่างหมดแล้ว
ไอ้กัปตันไม่เล่นแกะวะ
ไกลล่างหมดแล้ว
โอ้ยกดทุกอย่างเลย
เออเออเออกดเข้าไปกดอีก
นี่แน่ มูหา
โป้อยู่ไหนเอาพี่โป้ตาย
เอาระยาไม่มียาชุบมา
เอ้า
ไม่ได้มีอะไรมาเลย
ทำไงดีทำไงดี
โอ้ยมันมากันเต็มเลยมันมาเต็มเลยมาเต็มเลยมาเต็มเลย
เฮ้ยเขาสนมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
กดธงอยู่กดธงอยู่มาแล้ว
ไป ไปละไปละ
อะไร
มาแล้วล้างไปทีนึงนี่งงงงงง
เฮ้ยล้างทำไมจะแพ้จะแพ้โหล้างทำไมข้างๆมา
เอ้านี่ไงมางงอยู่
อ๋อถามไม่งงเนาะ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
กูไม่รู้ว่าตอนนี้หมางงหรือทีมกูงงก็ไม่รู้
นี่ ให้มันเข้ามาให้มันเข้ามาผมจะล้างมันใหม่มาดิมาดิ
มาเต็มเลย
ปีศาจใครนี่
ไอ้กัปตันไงเพนกวินน่ะ
มาดิ
เด็ดหน่อยเด็ดหน่อยเด็ดหน่อย
กดอัพกดอัพที่ล้างไปทีนึง
แต่อะไรก็ได้ขอกระต่ายหน่อยตอนนี้ขอกระต่ายหน่อยไม่มียา
หนีเร็วหนีเร็ว
เกิดแล้ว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 
ดิดมามันดิดมาไปแล้ว
โอ้โหไม่มีกระจรวดทางเรียบรองให้ดิดนอ
เอ้าวันนี้มันจะตอนแรกมันติดทับดินไง
โคโยยาพี่โก้
แป๊บนึงกูกำลัง
ไม่มียาเลยอ่ะมันไม่มีมาเลยอ่ะ
เนี่ยขาข้างหลัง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 
มันแย่ทุกคนมันแย่
ยาทองเฮ้ยยาทองยาทองเฮ้ยป่าทุบผมป่าทุบผม
สถานการณ์ขัน
อันนี้
เราจะแยกกันหมดเอ้าทำไมมาโดนขึ้นตัวนี้ล่ะขึ้นตัวนี้
เราจะตายกันหมด อยากได้เบสจุงกระเบยอยากได้เบสจุงกระเบย
เออ
เออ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 กัปตันเขาไม่ตายอ่ะ ทำไมเขาไม่ตายอะกัปตัน
แมวตายแมวตาย
เราตายหมดเลยอ่ะ
ไม่ตาย
เฮ้ยเหี้ย
ละ
ไล่ไม่วิแล้วจ้า
แต่มันตาย กัน3 คนยืนอยู่เลย เรากำลังจะแพ้แล้ว
กดธงนี่เปลี่ยนแกะไปกดธงก่อนเร็ว
ไหนเอาแล้วกัปตันเอากัปตันเกิดได้ไง
กัปตันโดนชุบ
แบงค์วิ่งขวาเลยพี่แบงค์ลงขวา
หายละที่หายละหายละ
พี่แบงค์มาพี่แบงค์เอายิ้มก่อนหนึ่ง
อ่ะอ่า
สอง
แกะแกะ
เอาคีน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 เออ
สาม
อ๋อ
สวยเออสวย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 
ไปเลยไปกดธงเลยกดธงเลย
ธงอะไรอ่ะนี่ของเราธงแดงใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
อ่าวิ่งไป
ไป ผมทำให้ผมทำให้
ไม่เอา
เกิดกันยังอ่ะ
เฮ้ย
ไม่เอาเดี๋ยวเขาเห็น
เอ้าไม่เอาหรอ
ไม่เรากูมีอิเมตะอิเมตะ
ยัง5 วิ5 วิครับหนูวิ่ง5 วิ
ได้รอ
พี่แบงค์วิ่งเลยพี่วิ่งวิ่งกับพี่ตุ๊ก
อ่าวิ่ง วิ่งอยู่
กดผิดกดอย่างเป๋า
หนูวิ่งตามหนูวิ่งตามหนูวิ่งตาม
ทำแล้วทำแล้วบับเบิ้ลเอ้าเกือบแย่กดเต่าทันวัด
โอ้ยกัปตันกูไม่มีเจ็ดกูไม่มีเจ็ด
กูแตกกูแตก กูแตก
โอ้ยผมโดนดิสผมโดนดิส
ตายได้เลย
เฮ้ยเขาเข้าขวาขวาล่างขวาล่างไหลได้แล้ว
กูไม่มียากูเก็บยาไม่ได้ไม่ใช่ยาเรา
ได้ยาเราตัวเนี้ย
กูแตกกูแตก
เฮ้ยหมามันจะเอาผมแล้ว หมามันจะเอาผมแล้ว
กูดิแล้วกูดิแก่แล้วโดนกู
อันนี้ยาเรายาเราขวามือ
มันเก็บไม่ได้เด้อดูดีเนี่ย
จะเป็นหน่วยกล้าตายไปกดธงให้เอง
เฮ้ยวินโฟ
มีข้าวคิด
กูดิแล้ว
เอ๊
เอากิน
ผมกดธงอยู่เนียนอยู่เนียนอยู่
เอาเช่นเขาขึ้น
เอากิน
ไม่ได้
เอากินเอากินจะโดนรันแล้ว
อ่ะก็แล้ว
ผมจะเฝ้าเสาธงนี้เอง
พี่แบงค์คนเลยพี่แล้ววิ่งวิ่งวิ่ง
อ่า
ไม่นะ โดนปะบอก
มึงแม่งให้กระต่ายมากดลงแล้วไอ้เหี้ยโคตรพีค
เป็นหมดนะ เจแมนกดทองไว้เจแมนกดทองไว้
ผมกำลังไปกลาง
เวียงก่อนเร็วพี่
อืมกูกดเร็วกว่ากระต่ายเลย
ยังหนีเร็วใส่มาเวียงเป่าพี่หนีหนี
กดแล้วกดแล้วชนะแล้ว
เออรันไว้รันไว้รันไว้
คนหัวใจคนหัวใจ
เนี่ย
ไอ้เหี้ย
คนดูเยอะเออ
เออ
มาว่ะไอ้เหี้ย